สวัสดีครับ อยู่กับผมศรุต วันนี้ผมจะมาบอกสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่ทุกคนจะได้รับ อย่าลืมกันนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง อย่างแรกเลยทุกยอดเล่นของตัวคุณเองสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ ถอนออกมาเปย์ออนเงินสดได้วันต่อวันเลย วิธีการรับเงินตรงส่วนนี้ก็มาที่หน้าเว็บ แล้วกดตรงปุ่มคอมมิชชั่นหนู จะขึ้นหน้าใหม่มา จะบอกยอดคอมมิชชั่นที่คุณมีอยู่ตอนนี้ สามารถถอนเป็นเงินสดได้ทันที เมื่อมียอดถึง 100 บาทบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าค่าคอมมิชชั่นคืออะไร ค่าคอมมิชชั่นคือเงินที่ได้มาจากยอดเล่นของตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ยกตัวอย่างเช่น เล่น S A ใส่แดงไป 1,000 บาทคลอออกมาว่า แดงชนะคุณก็จะได้เงินที่ชนะ 950 บาทบวกกับยอดเล่นอีก 1,000 บาท ยอด A ล้น 1,000 นี้สามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้ 0.3 ถึง 0.8% นั้นคือคุณจะได้รับเงิน 3-8 บาททุกครั้งที่คุณเล่น ไม่ว่าคุณจะเล่นแพ้ หรือชนะคุณก็ได้เงินส่วนนี้อย่างแน่นอน อย่าลืมรับสิทธิ์ตรงส่วนนี้กันด้วยนะครับ ต่อไปคือสิทธิ์ในการแนะนำเพื่อน สามารถกดตรงปุ่มแนะนำเพื่อนตรงหน้าเว็บได้เลยครับ คุณสามารถส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนใช้ในการสมัครสมาชิกได้ทันที ไม่ต้องรอใครสมัครให้ ถ้าคุณแนะนำเพื่อนมาสิ่งที่คุณจะได้รับคือค่าคอมมิชชั่นของเพื่อนด้วย นั่นคือคุณจะมีรายได้เพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่ง นอกจากกำไรที่เล่นแล้ว ยังได้ค่าคอมในส่วนของตัวเอง และในส่วนของเพื่อนด้วยเช่นกัน ยิ่งคุณเล่นบวกในกลุ่มนำบวก หรือใช้สูตรบวก คุณและเพื่อนที่คุณแนะนำมา นอกจากจะได้กำไรจากการเล่นแล้ว ยังมีรายได้เพิ่มเติมจากค่าคอมมิชชั่นในส่วนต่างๆอีกด้วย ยิ่งบวกมากเท่าไหร่ยอดเล่นก็ยิ่งเยอะ ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มไปจากเดิมอีก นี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมย้ายมาเล่นเว็บนี้ด้วยครับ เพราะสมาชิกทุกคนจะได้รับค่าคอม และหากคุณมีคุณที่แนะนำมาคุณก็จะได้ค่าคอมในส่วนของคนที่คุณแนะนำมาด้วย และที่สำคัญหากคนที่คุณแนะนำมาไปพาเพื่อนมาอีก ค่าคอมมิชชั่นเพื่อนของเพื่อนที่แนะนำมาคุณก็จะได้เงินตรงส่วนนี้เหมือนกัน เป็นสิทธิประโยชน์ที่ช่วยนักลงทุนสายเทาได้มากเลยละครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาด เพราะนี้เป็นหนึ่งในวิธีเพิ่มรายได้ของผมด้วยเช่นกัน เพราะกลุ่มของผมมุ่งเน้นให้สมาชิกทุกคนสามารถบวกได้ทั้งหมด และมีช่องทางเพิ่มรายได้จากค่าคอมไปอีกชั้น ทำให้ความเสี่ยงขาดทุนลดน้อยลงไปอีก หากมีตรงไหนที่เอกดีๆ ผมจะมาแนะนำให้สมาชิกทุกคนแน่นอนครับ เพราะผมก็แค่คนเล่นเหมือนพวกคุณ ไม่ใช่เซียนที่ทำงานให้เว็บอย่างแน่นอน หากใครมีข้อสงสัย สามารถไปอ่านรายละเอียดเต็มๆให้ที่หน้าเว็บได้เลยครับ เลื่อนลงมาอ่านได้เลยอยู่ข้างล่างครับ ต่อไปเป็นเรื่องของกิจกรรม กลุ่มกิจกรรม Roman มีการจัดกิจกรรมแจกรางวัลมากมาย ทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ ไม่ควรพลาด เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลเท่ากัน มีจัดกิจกรรมทุกวันเวลา 20 นาฬิกา หรือ 2 ทุ่มตรง ย้ำนะครับว่าจะทุกวัน และในวันอาทิตย์ของทุกอาทิตย์จะมีแจกรางวัลใหญ่อีกด้วยสำหรับนักลงทุนสายเทาอย่างเราเราไม่ควรพลาดของฟรีแบบนี้ เพราะมันสามารถลดภาระให้กับเราได้อีกด้วย ยิ่งคนที่ทุนน้อยๆยิ่งไม่ควรพลาดเด็ดขาด มีแจกทุกวัน วันละ 7 รางวัล อย่าลืมนะครับ ในกลุ่มกิจกรรม 2 นาฬิกาทุ่มตรง ห้ามพลาดเด็ดขาด ตอนนี้กำลังเร่งทีมพัฒนาสูตรให้ทำให้เสร็จเร็วที่สุดจะได้กลับมานำสักทีระหว่างนี้ตามในกลุ่ม Roman ได้เลยครับ อย่าลืมใช้เทคนิคการตามในกลุ่มที่ผมแนะนำไปด้วยนะครับ รับรองสามารถช่วยได้แน่นอน ใครที่ยังไม่ได้ดูเทคนิคการตามในกลุ่มให้ดูสามารถเข้ามาดูในช่องยาเลทูผมได้เลยชื่อตามท้ายคลิปเลยครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการอัปเดตก่อนใคร ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนครับ มาอยู่ด้วยกันไม่มีคำว่าผิดหวัง ดูแลทุกคนดุจดั่งคนในครอบครัว